เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon ห้า นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับรถนะครับ Lamborghini Aventador นะครับนี่เลยครับสีเทาเท่ๆนะครับดุๆนะครับโอ้รถอยู่ข้างหลังแล้วช่างมันครับอ่ะเดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงดูนะครับ วี สิบสอง พันแรงม้านะคันนี้เคยเล่นมามาแล้วนะตอนนั้นเลี้ยวแทบไม่ได้เลยนะครับอ่ะไปฟังเสียงกันครับ โอเคเป็นไงกันบ้างครับไปเจอกันที่สนามแข่งกันเลยดีกว่านะครับผมไป มาครับสนามแรกเป็น street racing นะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะเฮ้ยมันยังไงเนี่ยฝนตกอีกแล้วนะครับ มาครับพายุมาอีกแล้วครับ Aventador พันมาครับไปครับ Lamborghini Aventador ตอนนั้นคือเล่นคีย์บอร์ดคือคุมแทบไม่ได้เลยนะ เพราะว่าหน้ามันดื้อมากครับรถคันนี้ไม่ไปเลย โอเคไปครับ โอ้โห ลื่น ลื่นมาอีกแล้วครับช่วงนี้มีแต่พายุอ่ะ เอ้าชนดิ ทำไม ชนรถชาวบ้านครับจอดไป ไปครับ หน้ายังออกดื้อๆเหมือนเดิมนะฮะ พอไหวอยู่ไหม โอเคครับ มุ่งหน้าไปกันต่อโค้งโค้งโค้ง เกียร์อย่างเยอะคันนี้อันนี้พันมาครับ โอเค โอเคครับ อาร์ สามสิบห้า ไล่ตามมาติดๆนะ ไปครับ โอเคโอ้โห อาร์ สามสิบห้า กินไปแล้วครับ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะ โอ้โหสไลด์ไปเลย โอเคครับ มา ตอนนี้อยู่ที่สิบสองนะฮะ ไม่แปลกใจครับช่วงนี้ท้ายตารางตลอดเลย โอเคปะ คุมยากเพราะฝนด้วยแหละเนาะ โอเคครับ อย่างน้อยขอแซงสักคันสองคันแล้วว่า โอ้ยเละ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  ในสุดก็ถึงทางยาวที่รอคอย รถชาวบ้าน ไม่ย้อนแล้วกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฝึกด้วยครับไปครับ สามร้อยไปแล้ว ตอนนั้นเล่นซูเปอร์ยับกว่านี้ ปิวทะลุทะลวงครับบินขึ้นไป ที่ไกลโพ้นโอ้โห ที่ตั้งเยอะแยะมาโผล่ตรงโค้งนะครับ มาครับ ไปให้จบนะ โอ้ย อีกนิดเดียวก็เส้นชัยแล้วนะครับเนี่ยมันยังไงกัน นะครับไป อย่างเศร้าครับ อี พี นี้ มาครับเสร็จเป็นหนึ่งสนาม ฝนก็ยังตามมาหลอกหลอนอยู่นะครับ พายุอย่างหนักเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันด่านต่อไปครับผม มาครับ Street Racing เหมือนเดิมนะครับ แหมสีมันช่างเข้ากันจริงๆนะสีเทากับแลมโบเนี่ย ล้อเดิมด้วยครับทำสีทองมา เอาละโอเคด่านนี้ไม่มีฝนครับ ไปเลยเหยียบให้มิดครับ ไม่ เกรงใจใครแล้วครับแซงก่อน ไปครับ โอ้โห โอ้โหโค้งเล็กๆยังรอดยากเลยนะเนี่ย รถวิ่งทางตรงจริงๆเลยนะ คันนี้ ไปครับ โอ้ยขอชนใครสักคนหนึ่งเพื่อให้ไม่หลุดออกไป โอ้ฟอร์ด เฟอร์รี่ โอเค มาครับ อุ้ยอุ้ย โดนรถแท็กซี่แซงฮะ มีด้วยเหรอรถแท็กซี่ครับซูเปอร์คาร์ทั้งนั้นที่เห็น ไปครับ เฮ้ยเลี้ยวไม่ได้ตกล่องฮะเมื่อกี้ โอ้ยรถชาวบ้านรอให้ชนเลย โคตรทรมาน ขนาดหักเลี้ยวไปแล้วนะล้อหน้ายังไม่ยอมเลี้ยวเป็นระบบที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ไปครับ โอเค เริ่มโอเคนิดนึงละ โอเค หรือว่าใช้องศาเยอะเกินไปนะครับ ใช้เก้าร้อยองศา สามร้อยองศาจะเอาอยู่ไหมคันนี้ เขาชนรถชาวบ้านนะครับเราก็ไปเลยแซงไปครับตอนนี้อยู่ที่แปดละ easy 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 ไปครับ มาครับความเร็วเริ่มมา ไปครับ โดนแซงคืนไปคันหนึ่งครับตอนนี้อยู่ที่เก้าแล้ว ชอบเสียงเกียร์เวลาตบเกียร์ปื๊ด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  เท่จริงๆครับ มาครับ เรียบร้อยครับบินไปเลยบินไป โอเคครับก็ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับ Lamborghini Aventador นะครับ แอล พี เจ็ดร้อย นะครับโมเครื่อง หนึ่งพัน แรงม้านะฮะ ชุดแต่ง Liberty Walk นะครับคันนี้ โอเคก็ นะครับก็คงต้องจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า เอามาฝึกเล่นกับพวงมาลัยนะครับ ให้มันชินนะเล่นรถหลายๆแบบนะครับ จริงๆรถคันนี้ก็น่าจะขับดีนะเนี่ยจริงๆแล้วนะแต่ผม ขับได้เรื่องเองนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ